เอาละครับ เพื่อคลายข้อสงสัยว่าไอฮิวมัสล้านปีเนี่ยมันคืออะไร มันถึงได้อยู่ลึกพอๆกับเพชรพอๆกับทอง เอาเป็นว่าช่วงนี้ไปฟังน้าตุลกับพี่ใหญ่สนทนากันต่อเลยครับ
แล้วผมยังไปค้นพบเรื่องฮิวมัสล้านปีอินทรีย์ 100% มาอีก
ฮิวมัสไม่ใช่แมมมอสนะ
ล้าน ไม่ใช่เป็นฮิวมัสที่มันเกิดจากซากพืชซากสัตว์เหมือนปุ๋ยอินทรีย์แต่การหมักหรือการทับถมมานับล้านปี
ไม่ใช่ไอตัวแมวมอส <laughs> ครับครับ อือหือ
ก่อนที่มันจะเข้าไปสู่ดินของดินที่ลิกไนท์ครับก่อนที่จะเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นทอง
ครับครับ ครับ
แต่ประเทศไทยเราโอกาสที่จะเป็นทองนั้นลึกยากมากต้องใช้ประเทศไทยเลยยังหาคนพบได้น้อย
ใช่
แต่ขณะที่เราทำวิจัยเนี่ยเราคิดว่าในประเทศไทยเรามีอยู่20กว่าแห่ง
ที่มีดินแบบนี้
ที่นี่ ดินแบบนี้
ฮิวมัสแบบนี้ครับ
ก็คือเหมือนกับเหมือนดินหน้าเหมือนหน้าดินนะครับที่เราเปิดป่าใหม่ๆ
ครับ ครับ
เราไปปลูกพืชอะไรไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็งามพืชทุกชนิดแต่พอใช้อย่างต่อเนื่องเสร็จปุ๊บอย่างที่บอกครับธาตุอาหารในดินมันเริ่มหมดไปมันจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีมาเพิ่ม
เมื่อกี้พี่ใหญ่เล่าให้ฟังว่าการกลับปุ๋ยแบบอินเดียแบบอะไรนะมันไม่มีขั้นตอนที่
ครับ ใช้ มันมีขั้นตอน
มันไม่มีขั้นตอนที่ใช้เคมีเลยอะแล้วพี่ใหญ่บอกจะต้องผสมกับเคมีถึงจะได้อย่างเงี้ยปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมี
ไม่มีขั้นตอน อ๋อนั่นคือหมายว่าเราทำให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์สำเร็จรูปไปขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการที่เรียบร้อยว่า
อ๋อ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์มาตรฐานตามคุณสมบัติของกรมวิชาการ
อ๋อ ครับ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยทางปุ๋ยอินทรีย์ไม่มีการขึ้นทะเบียนไม่มีการควบคุมเรื่องของคุณภาพนะแต่มันจะมีพระราชบัญญัติ
ครับ ครับ
2518 ก็เพียงแต่ว่าเป็นผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้นเอง
เออ อ๋อ
แต่การผลิตออกมาแล้วเนี่ยคุณภาพเนี่ยยังไม่มีการกำหนดมันก็ทำให้
อืม
เหมือนว่า ไปการทางกรมวิชาการเนี่ยเขาก็ไปทำการสำรวจ ปุ๋ยมีประมาณ 2,548 300 กว่ายี่ห้อเนี่ยพบเพียง2ยี่ห้อที่มีมาตรฐานเท่านั้นเอง
ครับ ของปุ๋ยอินทรีย์
ของปุ๋ยอินทรีย์เพราะฉะนั้นเกษตรกรนะครับเราจะไปโทษเขาว่าปุ๋ยอินทรีย์ใช้ไม่ดีเราพูดต่อเราโทษเขาไม่ได้เพราะเขาเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี
ครับ อื ม อ๋อ ที่ไม่ดีใช่
หยิบยี่ห้อนี้แล้วยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แล้ว
เออใช่
มันก็ยังใช้ไม่ได้แล้วยี่ห้อเหล่านั้นก็ยังไม่มีการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาว่าเป็นยี่ห้อจริงๆ
ว่าเป็นที่ดีอ๋อ
เพราะฉะนั้นมาปี 2548 นะฮะเริ่มมีประกาศ
ครับ อืม
เริ่มจะมีการใช้ว่าปุ๋ยอินทรีย์ต้องขึ้นทะเบียน เพราะฉะนั้นการขึ้นทะเบียนต้องมีลิขสิทธิ์
อืม ครับ
นะครับต้องมีชื่อลิขสิทธิ์ตายี่ห้อปุ๋ยที่จะมาสังกัดว่าปุ๋ยของเราเนี่ยยี่ห้ออะไร
ไม่ง่ายกว่าจะได้อย่างนี้ไม่ง่าย
แล้วต้องมีการ แล้วต้องเอาคุณภาพที่เราไปหมัก ไปทำการขบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยตามที่เราเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วต้องเอาวัตถุดิบนั้นนะมาขึ้นการวิเคราะห์จากกรมวิชาการให้ได้มาตรฐาน10
โอ้โฮ
ข้อ 14 ข้อหรือเปล่า
โอ้โฮ
แต่ปุ๋ยเคมีมี3ข้อนะครับ NPK เท่าไหร่เท่านั้นเอง
ครับ เท่านั้นเอง
ไม่ต่ำกว่า
ครับ
21% แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วเนี่ยต้องมี NPK ตามกำหนดของกรมวิชาการ
ครับ
แล้วยังมีค่า pH
ครับ
แล้วมีค่า Organic Matter ต้องไม่ต่ำกว่า 20%
ตรงนั้นคือหมายความว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่สมบูรณ์แล้วที่ดีที่พร้อมที่จะเอามาผสมขึ้นทะเบียนและพร้อมที่จะผสมกับปุ๋ยเคมีแล้วมาทำหรือยังไง
อินทรีย์ที่สมบูรณ์ที่มีการขึ้นทะเบียน อ๋อไม่ใช่ครับก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆก็เป็นกระสอบเลยนะครับแต่วิธีการใช้เนี่ยเราให้วิธีใช้ว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์กับเคมีร่วมกัน
ล้วนๆเลยครับๆอ๋ออย่างงั้นครับ
นะครับถ้าเกิดเกษตรกรเนี่ยให้เขาเลิกเคมีทั้งหมดเขาอาจจะเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าเราไปบอกแบบนี้นะเขาอาจจะมองตั้งแต่ศีรษะจนเท้าเลย เขาก็จะสอนเราเลยบอกว่าเขาใช้มาตั้งแต่
เออ นั่นน่ะสิครับใช่ใช่
หลายสิบปีเนี่ยเขายังใช้เคมีมาตลอดแล้วอยู่ให้เขาเลิกเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
แต่เราต้องบอกให้เขาว่าเราไม่ได้ให้เขาเลิกนะครับเราต้องบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์คืออะไรปุ๋ยเคมีคืออะไรปุ๋ยชีวภาพคืออะไร
เพราะฉะนั้นต้องหาปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีมา
ทั้ง 3 อย่าง ครับที่ผ่านกรมวิชาการก็พอแล้วแล้วให้มาใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี
ที่ผ่านกรมวิชาการมา ครับ
ตอนแรกเราบอกให้ใช้ลดครึ่งๆเนี่ยเกษตรกรก็ยังมีใจชื่นใจหน่อยว่ายังได้ใช้ปุ๋ยเคมี
อืม ใช่ ใช่
แต่ตามหลักจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือปุ๋ยอินทรีย์ก็มีความสำคัญ
อืมครับ อืม
ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเป็นพระเอกเลยในเรื่องของปรับโครงสร้างของดินหรือน้ำหน้าพรวนดิน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็จะเป็นพระเอกในเรื่องให้อาหารหลักที่พืชต้องการถึง 90%
สองคนพระเอกสองคนมาร่วมกัน
มันจะขาดกันไม่ได้เลยนะครับและอีกตัวหนึ่งเรื่องของชีวภาพเรื่องของจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน
ขาดกันไม่ได้เลย อืม ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นชนิดผงไปปั้นเม็ดเนี่ยจุลินทรีย์มันก็จะตาย
อืม ครับ
มันก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยให้ดินเนี่ยมีชีวิตได้ แต่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมทำมานำเสนอเนี่ยนะเราก็ค้นพบหาวิธีการ
อืม ครับ
เราก็ได้จุลินทรีย์ที่สายพันธุ์ที่ดีนำเข้าจากต่างประเทศเหมือนกัน
อืม ครับ
เอามาผสมแล้วตอนที่ไปสเปรย์แล้วก็ไปปั้นเม็ดเนี่ย
ครับ
เวลาเจอความร้อนเสร็จปุ๊บยังไงมันก็ตายประมาณ 70-80%
อืม ครับ
ไอ้ส่วนที่เหลือนะครับมันก็จะอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์
อืม
มันก็จะสลบอยู่
ครับ
แต่พอลงไปในดินเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยไปเจอความชื้นปุ๊บมันก็จะฟื้นตัวมาผสมพันธุ์ภายใน70กว่าชั่วโมงเนี่ยมันก็จะตาย
ใช่ๆ ครับ ครับ
พอจะตายปุ๊บมันก็จะอะไรครับผสมพันธุ์แล้วก็
มันผสมพันธุ์แล้วมีลูกแพร่พันธุ์ออกมาแล้ว
แพร่ผายมันก็จะวนเวียนมันเลยทำให้
ครับวนเวียนอยู่
นอกจากที่ว่าปุ๋ยอินทรีย์อาจจะอยู่ในดินได้ 3-6 เดือน มันหมดแน่นอนแต่จุลินทรีย์นั้นไม่หมดมันก็จะโตวันโตคืน
อืม ครับ
ดินก็อุดมสมบูรณ์ก็จะมีไส้ดงไส้เดือนขึ้นมาเหมือนเดิม
อ๋อ อาน่าครับ
แต่ถ้าเรายังทำเหมือนปัจจุบันก็คือไปเช่าที่มาแล้วต้องการให้อะไรนะปลูกได้หลายๆรอบ
ใช่ครับ
พอปลูกข้าวเสร็จปุ๊บก็เผาตอฟางเลย
เผาตอฟางต่อไป
พอปลูกข้าวโพดเสร็จปุ๊บก็เผาตอฟางข้าวโพดอีก
อา
ถ้าแบบนี้มันเหมือนกับเราทำร้าย
เออ
ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ย ถ้าเป็น NPK นะครับจะประมาณ
ครับ
2% ถ้าเทียบเป็นเงินก็ประมาณ500
อืม
บาท
โอ้
เหมือนเราทำลายสิ่งตัวนี้อาหารหลักของพืชเนี่ยประมาณ200 บาท
ครับ
200-500 บาท
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เผานะครับไอ้สิ่งเหล่านี้ซากพืชซากสัตว์ที่มันอยู่ในดินที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไรนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินให้หน้าดินมาดีขึ้น
ครับ เป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินต่อ
ทีนี้พออย่างนี้ดีแล้วเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเคมีก็ไม่ต้องใส่มากเหมือนปัจจุบัน
อืมครับ
เพราะปกติเนี่ยการใส่ปุ๋ยเคมีโดยเฉลี่ยนะครับ
ครับ
ประมาณสักNPK เนี่ยอย่างละ8กิโลนี้ก็เหลือกินละแต่ทุกวันนี้เราใส่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม
มันเหมือนกับว่าใส่เกินความเป็นจริง
นอกจากที่ว่ามันจะทำให้ดินไม่ดีแล้วปุ๋ยเคมีเนี่ยแพงขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลดปริมาณเขาลงได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดี
ครับ แพง ครับ ครับใช่มากเท่านั้นครับ
มากเท่านั้นใช่ไหมครับ ซึ่งพี่ใหญ่เนี่ยเวลาไปพบกับเกษตรกรเนี่ยได้แนะนำตรงนี้บ้างหรือเปล่า แนะนำบ้างหรือเปล่าในข้อมูลอันนี้ครับเกษตรกรเขาว่ายังไงมั่งครับ
ก็พูดอันดับแรกเลยเกษตรกรบอกว่าไม่ได้จดค่าแรงของตัวเอง
เนี่ย แปลว่าอะไรครับ
ก็คือเราทำตัวเองเนี่ยก็คือเกษตรกรทำนาทำไร่เนี่ย
เออใช่
ไม่ได้คิดค่าแรงเลยคิดจากค่าปุ๋ยค่ายาค่าไถค่าเกี่ยว
ๆจริงจริงเออเออ
ค่าเมล็ดพันธุ์ นะครับแต่เราก็บอกเกษตรกรเขาบอกลืมนึกไป
เออ ลืมนึกไป
ถ้าคิดไปแล้วกลายเป็นว่าเหมือนกับขาดทุน
เออ เออจริงนะ
แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ทำก็ไม่ได้หวังว่า
ไม่ทำก็ไม่ได้อืม
ข้าวจะขึ้นราคาอย่างตอนนี้มีการประกันราคาเนี่ยโอ้โหดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องรีบทำนาเพื่อให้อยู่ในช่วงที่ประกันราคาแต่ตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยทางเกษตรกรก็เริ่มมีความรู้จากกรม
เออครับ อืม ครับ
ส่งเสริมจากกรมค้าข้าวว่าการใช้เมล็ดข้าวพันธุ์เนี่ยต้องเป็นเมล็ดข้าวที่มีผ่านการตรวจสอบ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ทั่วๆไปถ้าซื้ออย่างนี้ปุ๊บนะครับมันจะเจอข้าวดิดข้าวเด้ง
อืม อืมใช่ๆๆครับ
อย่างที่เกษตรกรเนี่ยเจอปัญหาแต่ทางบริษัทเราก็กำลังคิดค้นนะครับได้ประมาณ
ครับ
2-3 ปีแล้วก็ช่วยปัญหาได้แค่ 50%
ข้าวเด้งข้าวดีดเนี่ยนะครับ
แต่เมื่อไหร่ถ้าทำได้ 70-80% แล้วเนี่ยก็คงจะมาสู่ตาของเกษตรกรให้มีการใช้แต่ทุกวันนี้เป็นช่วงที่การมีการทดลองเหมือนกับการทดลองปุ๋ยอินทรีย์ว่าเราจะนำ
โอ้ เออ
อะไรเข้ามาใส่ให้ปุ๋ยอินทรีย์เรามีคุณภาพขึ้น
ครับ
เราก็มีการใช้ฮิวมัสล้านปีเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสม
อืมเออฮิวมัสล้านปีนี่น่าสนใจมากครับน่าสนใจ
และใช่แล้วยังไม่พอนะครับเรายังมีแร่ภูเขาไฟที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ อืมใช่ครับ
เดี๋ยวเราวันนี้หรือในเทปต่อไปเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีชาวรัสเซียนะครับที่เขาเป็นผู้นำเข้า
อืม
เขาเป็นผู้รู้แล้วก็ได้รู้ว่าแร่ภูเขาไฟเนี่ยมันไม่ใช่เกิดง่ายๆนะฮะ
ครับ
มันต้องระเบิดขึ้นมาแล้วก็ตกมาเป็นผลึกเป็นคลอสเป็นลาวาไอ้ตัวนี้นะมันเหมือนนาโนถูกไหมครับบริสุทธิ์ผุดพอง
อืม เออใช่ครับใช่ครับ
แต่เวลาสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเห็นพ่อผมบอกว่าหรือปู่บอกว่าเวลาสงครามโลกที่สองเนี่ยเวลาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเนี่ยเขาต้องมันก็จะเกิดการอะไรครับเอาธาตุอาหารที่ระเบิด
อา จากใต้ดินขึ้นมาอากลับดิน
ใต้ดินขึ้นมาแล้วก็ปลูกพืชในบริเวณตรงนั้นมันจะงามเห็นไหมครับนี่ผมก็มีประสบการณ์ตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วตั้งแต่สมัยเราเรียนประถมแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับ
อ๋อเป็นงั้นไปอีก เออ ครับ ครับพี่ใหญ่
เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยในปุ๋ยอินทรีย์ของเราเนี่ยเราก็มีส่วนผสมหลักๆเลยนะครับว่าอย่างเช่น
ครับ อา
ซาน อ้อยนะครับหรือกากฟิวเจอร์เค้กอ้อย
ครับ ครับ
นะครับจากใยปาล์มนะครับแล้วก็
อืม
เปลือกยูคาลิปตัส
ครับ
แล้วก็มูลต่างๆแต่ไม่มีมูลหมูนะครับ
ครับ <chuckles> ครับ
นะไม่มีมูลหมูนะแล้วก็มีส่วนผสมจากแร่ภูเขาไฟตัวนี้ไปเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยให้ดีขึ้น
ครับ อืม
อย่างน้อยประสิทธิภาพของปุ๋ยซีเนี่ยก็จะทำให้ปุ๋ยซีเนี่ยมีคุณภาพที่โดดเด่น
เราใส่ด้วยใส่แร่ภูเขาไฟด้วยแล้วดินฮิวมัสใส่ไหมครับ
นะ ใส่ด้วย ครับใส่ด้วย ใส่ด้วยครับใส่ด้วยมันเป็นสูตรเฉพาะที่เราประสบการณ์หลายเป็นสิบสิบปีที่เราทำค่อยๆเราเหมือนการทดลองใส่แล้วดีขึ้นใส่อะไรไม่ดีเราออกแล้วใส่ไหนเท่านั้นท้ายสุดเราก็ควบคุมเรื่องคุณภาพด้วยแล้วก็ราคาที่จะให้มาสมดุลที่เราจะไปเสนอเกษตรกร
ฮิวมัสก็ใส่ ครับ ครับ ผมฟังดูแล้วผมเข้าใจอย่างนี้ครับท่านผู้ชมถูกไหมครับพี่ใหญ่ที่ว่าพี่ใหญ่เนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยดินและปุ๋ยมาตั้งแต่เด็กอยู่ในครอบครัวของเกษตรกรที่ทำนา
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับได้เห็นการเปลี่ยนแปลงคิดค้นเรียนจบมาแต่ไม่ได้จบด้านเกษตรแต่ว่ามาทำด้านนี้ด้านเข้าบริษัทเกษตร
ครับ ครับ คำผมเองเนี่ย
จนครับ ครับ
ชอบเกษตรอยู่แล้วแต่ว่าพ่อแม่บอกไม่ต้องไปเรียนเกษตรหรอกผม
อา ครับ ไม่จำเป็นที่พ่อแม่บอก
พูดไม่ค่อยเก่งตอนนั้นนะผมก็เลยต้องไปเรียนการตลาด
อาครับ อา
เพราะการตลาดเราเรียนแล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่าการตลาดจะเรียนง่ายแต่ที่ไหนแล้วไม่ใช่นะครับ การตลาดทำให้เราเป็นคนที่ให้รู้เลยว่าเราไม่อดตายแน่นอน
ครับ ใช่
ถ้าเรามีการตลาดเราขายอะไรก็ขายได้แต่ผมก็ต้องเลือกขายสิ่งที่จำเป็นกับเกษตรกร
ใช่เรารู้หลัก อืม
ต้องการขายสิ่งที่เขาต้องการ
นั่นไงมันก็กลับไปสู่ชีวิตในเบื้องต้นของเรา
ครับใช่
ที่เราใฝ่ฝันเราชอบอยู่
ครับ
ทุกวันนี้ก็ได้ทำงานที่ชอบอยู่แล้ว
สิ่งที่เราชอบแล้วเราก็เก็บสถิติมาแล้วว่าวันนี้เนี่ยเรามีความพร้อมว่าเกษตรกรต้องการอะไร
ครับที่ชอบอยู่แล้ว ครับ
เราก็จะตอบสนองท่านเกษตรกรเราไม่จำเป็นต้องให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว
ใช่
เมื่อก่อนนี่ประมาณเกือบ10 ปีนะครับผมเน้นให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว
ฮะ ก็สมัยนั้นเขาพูดกันอย่างนั้นมาผมคุณเกษตรลูกทุ่งก็ต้องอย่างนั้นเหมือนกัน
จากนั้น เราก็ต้องไปหาข้อมูลที่แท้จริง
อา
ท้ายสุดเราต้องยอมรับสถิติว่าต้องใช้อินทรีย์ร่วมกับเคมีเพราะฉะนั้นทางผมเองก็ต้องคิดค้นที่จะต้องทำเคมีแต่ต้องเป็นเคมีละลายช้า
เออๆๆ
เพราะทุกวันนี้
ครับ
ปุ๋ยเคมีในท้องตลาดเป็นเคมีละลายเร็ว
ครับ ได้เร็ว
เราจะต้องหา เทคโนโลยีเนี่ยพอดีเราได้รู้จักกับชาวรัสเซียซึ่งอดีตเป็นทูตรัสเซียในประเทศไทยเราปัจจุบันก็ยังเป็น
ครับ อืม
ประธานสมาหอการค้าไทยรัสเซียอยู่
ครับ
เราได้รู้จักแล้วกับ10 ปีเนี่ยเราได้นำแร่ซีโอไลท์แต่มันเป็นเกรดไคโนติโลไลท์ที่
ครับ ครับ ครับ
มีประโยชน์ต่อภาคการเกษตรต่อภาคปศุสัตว์แล้วก็เกี่ยวกับการประมง
ครับ อือฮึ
เราได้จับมือกันเดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะเชิญมาพูดคุยกัน
เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับเราต้องคุยกันอีกมากมาย
ครับ มากมายครับ
ในรายการของเราเนี่ยค่อยๆรู้กันไปครับรู้ไปพร้อมกับผมคุณลุงเกษตรลูกทุ่งนะครับจากความรู้ของพี่ใหญ่ที่จะให้เรา
ครับ
ก็แปลว่าพี่ใหญ่เนี่ยได้ในที่สุดต่อมาก็ได้มาเป็นผู้บริหาร
ครับ
สถาบันที่ผลิต สินค้าออกมาเพื่อคนเกษตรนะฮะเพื่อให้คนเกษตรนั้นได้มีผลผลิตที่ดีขึ้นมีรายได้ที่มากขึ้นลดต้นทุนลง
ครับใช่ ครับ
สินค้าที่ว่านั้นนะเป็นอะไรครับของพี่ใหญ่เลยเดี๋ยวต้องรู้จักตรงนี้ก่อนครับ
ครับสินค้าก็คือตัวแรกที่ผมทำนะฮะคือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นทะเบียนผ่านคุณสมบัติกรมวิชาการ
ฮะ อืม ปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นทะเบียนที่ว่าเมื่อกี้
เรียบร้อย ครับเป็นแล้วก็เป็นโรงงานเป็นผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อการค้าด้วย
นะฮะ อ่า
เพราะนั้นมันต้องมีทั้งสองใบ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับปุ๋ยผม่
ชื อปุ๋ยนะครับเรา
อ่า
ตอนแรกเราก็ไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรเราชอบสิ่งที่เราชอบเนี่ยปรากฏว่ามีคนจองลิขสิทธิ์เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ <chuckles> ชื่อนะชื่อ
ผมก็ไม่รู้จะคิดยังไงเราก็เลยมันมีอยู่วันหนึ่งนะครับไปนั่งคุยกับเพื่อน
เออ ครับ เออ
เราตัดสินใจว่าเราได้ทดสอบทดลองมาทุกภาคทุกประเทศไทยหมดแล้ว
ครับ
และทดลองกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนด้วย
ครับ
แล้วก็บริษัทใหญ่ๆอุตสาหกรรมบ้างที่รับซื้อพืชไร่บ้างนะปรากฏเราก็นึกขึ้นได้ว่าน่าจะเป็นปุ๋ยผู้ชนะสิบทิศ
โอ้โหอันนี้มันคลุมหมดเลย
เห็นไหมครับคุมหมดเลยนะครับ
พวกอื่นสลบไปเลย
แต่ชื่อนี้เราต้องตั้งให้มันเหมาะด้วยว่าคุณภาพเราต้องดีเราต้องมีการทดสอบทดลองแล้วถึงจะใช้ชื่อนี้ได้ด้วยนะครับ
<chuckles> แล้วบุเรงนองนี่จะเป็นพี่ใหญ่ป่ะฮะ
ตรงลงมาบุเรงนองเนี่ยเป็นของเบื้องสูงเราก็ไม่กล้าที่จะไปอย่างนั้นเราเลยคิดว่าเราใช้นกอินทรี
แต่งชุดบุเรงนองไปในไร่ <laughs> ครับนกอินทรีใช่ไหมครับโอ้
สัญลักษณ์ของผู้ชนะสิบทิศเนี่ยเราใช้นกอินทรีบินสง่างาม
มันบินไปทั่วประเทศเลย
มันเป็นจ่าฝูงแล้วมันบินไปทั่วที่ไปดูแลสอดส่อง
ไปดูได้หมด
นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งตรงนี้นะครับเราคิดว่านกอินทรีเนี่ยมันเป็นพญาอินทรี
ครับ
แล้วก็น่าจะเหมาะสมกับคำว่าผู้ชนะสิบทิศ
โอ้ดีมากเลยอันนี้
นะครับเพราะฉะนั้นบริษัท ของบริษัท GP Green Power Group เนี่ย
อืม
แต่ละสาขาเนี่ยเราจะมีสัญลักษณ์ตรงหน้าบริษัทตรงป้ายเนี่ยเป็นนกอินทรี
ครับ
ครับผม
ซึ่งมีความหมายที่ดีจริงๆ
ครับผม
นะฮะหมายถึงนกที่ยิ่งใหญ่
ครับ
นกที่ แข็งแรงสามารถบินครอบคลุมไปได้ไกลทั่วไปเลย
ไม่ว่าจะไปที่ไหนนกเล็กนกน้อยเนี่ยมันจะมาต้อนรับเสียงจกแจ้วไปหมดเลยเราจะรู้เลยว่าส่งสัญญาว่านกอินทรีมาแล้วนะอะไรในทำนองนี้ครับ
ทั่วประเทศ ครับใช่ อืมคิด ได้ไกลมากและตอนนั้นครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราใช้ concept หรือใช้คำว่าผู้ชนะสิบทิศ
ครับ
มันก็เปรียบเสมือนว่าเราไปที่ไหนเนี่ยจะต้องไปช่วย
ใช
เห่ลือหรือไป
ครับ
ทำสินธุรกิจร่วมกันหรือทำสิ่งที่มันเป็น
ครับ
ร่วมกันเจตนาร่วมกันเป็นทางทิศเดียวกัน
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ว่ามี concept ที่จะต้องเดิน ทางเดียวกัน
ครับ
ไปช่วยเกษตรกรในการฟื้นฟูสภาพดินหรือคืนความสมบูรณ์สู่แผ่นดินนั่นเอง
ไม่หลอกลวง
ไม่หลอกลวงนะครับ
นะเพราะว่าเราเป็นนกอินทรีที่ยิ่งใหญ่
ครับผมครับ
ทุกครั้งที่เห็นภาพนกอินทรีเนี่ยเราจะมีความรู้สึกที่ดีมีความรู้สึกว่าเราได้มีศักดิ์ศรี
ครับ ครับ
ยิ่งใหญ่แล้วก็บินไปเพื่อไปช่วยคนอื่นเพื่อไปช่วยนกเล็กๆทั้งหลายที่มาต้อนรับ
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขายของดีขายของไม่ดีเราทำไม่ได้เสียชื่อความเป็นอินทรี
ใช่เพราะว่าถ้าเราขายของไม่ดีเนี่ยเราต้องมีการลงทุนลงแรงนะครับ
ครับ ครับ
โดยองค์กรที่มาร่วมกันเนี่ยทำไปสักปีเนี่ยเราจะเสียเวลาแต่ถ้าเราทำครั้งแรกเนี่ยถึงจะเหนื่อยจะหนักสาหัสยังไง
ครับ ครับ
แต่ผลท้ายสุดของมันดีเกษตรกรก็ต้องเลือกใช้
มีประโยชน์
อย่างตอนนี้เกษตรกรก็ โทรมาสั่งมาอะไรแต่เราก็อาศัยว่าสิ่งที่เขาใช้เขาก็อยากจะใช้ต่อแต่เราบอกเดี๋ยวเราจะมีโครงการ
ครับ ครับ มีเพิ่มขึ้นเราหยุดไม่หยุดคิดไม่หยุดคิด
เอามาช่วยเกษตรกรไม่หยุดคิดเราจะทำโครงการอย่างต่อเนื่องให้เกษตรกร
มีอยู่เรื่อยๆครับ ครับ
เราก็แบบเสมือนอย่างที่ตอนต้นเราบอกว่าเราจะเป็นตัวแทนของเกษตรกร
ครับ
เราจะทำเพื่อเกษตรกรทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความหวังและฝากไว้กับเราได้ว่า
ครับ อืม
ถ้าเป็นเรื่องเกษตรเนี่ยเรื่องดินและเรื่องปุ๋ยแล้วทำยังไงที่จะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
โอ้ครับ
เราเป็นพันธสัญญาเราจะทำอย่างนี้ให้เลย
อืม ขอให้เป็นนกอินทรีตลอดไป
ตลอดไปครับ
ผมได้คุยกับพี่ใหญ่แล้วศรัทธา
ครับ
ชื่นชมนะครับ
ครับ
ได้เห็นประวัติได้เห็นความตั้งใจจริงเพื่อเพื่อนเกษตรกรแล้ว
ครับ
ผมก็อยากขอให้พี่ใหญ่ได้มีศักดิ์ศรีของนกอินทรีตลอดผมถึงจะต้องขอให้ท่านผู้ชมช่วยจดจำเอาไว้หน่อยคือรูปนกอินทรีของสัญลักษณ์ที่พี่ใหญ่ได้ทุ่มเทไปนะครับแล้วก็คำว่าผู้ชนะสิบทิศ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นโครงการของพี่ใหญ่นี่นะครับเราต้องคุยกันอีกเยอะมากเลยครับเราจำไว้แค่นี้ก่อนตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงอื่นๆต่อไปของรายการเกษตรยิ้มได้นะครับขอบพระคุณพี่ใหญ่มากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
แล้วเรามาพบกันใหม่นะครับเราไม่ใช่แค่นี้ครับ
ครับผมครับ ครับ